ตะวันบาร์เบอร์สวัสดีครับ เคยเจอปัญหาปัตตาเลี่ยนมีเสียงแบบนี้ไหมครับ พอเราเปิดมานะครับ เสียงดังมากลองฟังดูอีกทีนะฮะ ทีนี้เรามาลองดูตัวนี้นะครับ เป็นตัวกันขอบเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกันขอบ ลองฟังเสียงด้วยนะฮะ แล้วเรามาดูอีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ปกติตอนซื้อมาแรกๆเนี่ย เสียงจะเบามาก แต่ปรากฏว่าใช้ไปแล้วเสียงดัง มีวิธีแก้ไขปัญหาง่ายมากนะครับ ที่จะทำให้ตัวนี้เนี่ยเบาลงมาดูกันครับ ปกติเนี่ยนะครับ เวลาที่เราใช้ปัตตาเลี่ยนเนี่ย มันจะมีอาการที่เขาเรียกว่าหลวมนะครับ เราลองขยับดูเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า เราจับตรงนี้นิ่งๆ แต่ว่าหน้าหมุนไปหมุนมาได้เห็นไหมฮะ มันมีความ มันมีการหลวมคลอนอยู่ตรงนี้ พอดูไปเนี่ยเราจะเจอว่ามีน็อตอยู่สองตัว ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ลองฟังเสียงนะฮะ วิธีการนะครับ เราก็ใช้ไขควงเนี่ย ขันลงไปตรงนี้นะครับ ขันลงไป จุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จุดที่สอง ตัวนี้ ให้แน่นตึงมือนะครับ แล้วกลับมาอีกทีหนึ่ง ทีนี้จะเป็นการยึดให้แน่นขึ้นละ อ่า เอาล่ะ ยึดเสร็จเรียบร้อย เราฟังเสียงกันดูนะครับ เงียบแล้วแค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ตัวน้ำมันหล่อลื่นนะครับ หยอดลงไปสามจุด อ่า แล้วก็หยอดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กดนะครับ ใช้กระดาษทิชชู่นะครับ เช็ดทำความสะอาด ฟังเสียงดูอีกที เงียบสนิท แค่นี้นะครับ เราก็สามารถทำตัวปัตตาเลี่ยนกันขอบของเราเนี่ย ให้เสียงเงียบแล้วก็นำกลับมาใช้งานได้อย่างมีความสุขเหมือนเดิม สบายมาก ง่ายนิดเดียว อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ตัดผมให้มีความสุข ตะวันบาร์เบอร์ สวัสดีครับ